สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะคะ นี่แดดออกแล้วแดดออกแล้ววันนี้ แดดออกแล้ววันนี้เราก็มีภารกิจ ที่จะทำที่หลับที่นอนให้กับพี่ใหญ่นะคะแม่เมซีหมอนของพี่ใหญ่หายหมดแล้วนุ่น เอางาขุดดินจนไม่มีที่หลับที่นอนแล้ว เริ่มทีละนิดแล้วพี่ใหญ่ แดดออกแล้วควานออสก็เริ่มมีกำลังเหมือนพี่ใหญ่เลยดู โชว์โชว์โชว์ โชว์โชว์แดดออกช้างก็มีกำลังควานออสก็มีกำลังเหมือนกัน เราจะขึงเชือกนะคะแม่เมซีจะขึงเชือกวูดู ตั้งเลย จะทำที่นอนให้พี่ใหญ่เอ้ย ทำที่นอนให้จะทำหมอนหนุนให้ พี่ใหญ่ว่ามาวุ่นวายอะไรกับ ที่หลับที่นอนของผมเนี่ย ขอบคุณพี่ยานะคะสนับสนุนในการลดไถดิน500คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณพี่ยามากๆเลย ช้างไม่ได้นอนควานก็นอนไม่หลับ ฮึบ โยนไปแล้ว <laughs> เชือกนี่ <laughs> เชือกคืนโอ้ยแล้ว ปล่อยเชือกวันนั้นปล่อยวันนั้น ปล่อยเชือกวันนั้น กัดเชือกไว้แล้วนั่น ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว <laughs> กัดเชือกไว้ทำไมด้วยฟันหักเลยนะ <laughs> โอ้โซ่มาตรฐานขนาดไหนนี่ฮะ ปานอตโซ่มาตรฐานขนาดไหนนี่ <laughs> เอาเสือกได้บ่นั่น <laughs> โอ้ย ต้องหาของโลแล้วเอากล้วยมาไหมนี่ แต่ถือว่าตกมันนี้ร่างกายพี่ใหญ่นี้ไม่ผอมลงมากนะคะแม่เมซี ไม่ผอมไม่ผอมไม่เห็นกระดูก ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้ว รู้สึกว่าจะมี2 EP แล้วมั้งนี่ EP นึงไม่ไหวไม่ไหว น้ำมากินก่อน เอาน้ำให้พี่ใหญ่กินก่อน เส้นบอกกล่าวเท่าที่เท่าทางก่อน จะทำที่หลับที่นอนให้พี่ใหญ่นี่ ให้ปลอดภัย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นฝนตกทุกวันเลย
โอ้ตอนนี้
ให้กินน้ำก่อน
โอ้ยจัดท่านไหนบ้า โอ้ก็เลยพลิกมันไหนบ้า
นี่ FC บอกแต่ให้แม่ควานว่าหยุดบุญให้ควานโอ๊ตบอกควานโอ๊ตน้อยว่าหยุดบุญให้ช้างได้แล้ว3 เดือนเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย
ควานโอ๊ตหยุดบุญให้ช้างตอนไหนแม่ควานก็หยุดบุญให้ควานโอ๊ต ตอนนั้นเหมือนกัน
ก็ลักไอ้เข่งไม่ โอ้ย เย้ ว่าใส่มั่งไม่
ไม่ได้เอากล้วยมานะ ลืมเปล่า
มาตามมา มาตามมา ดักดัก ดักดัก ดักดัก
โอ้ให้กินด้วยก็จะโยนเชือกด้วย เพราะว่าให้พี่ใหญ่สนใจในการกินน้ำ
โอ้ ตามมาตามมาตามมามา มา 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 มานี่มาถ่ายตรงนี้นะ ไม่โลกกล้วยนี่
ฮะ
นี่มาถ่ายตรงนี้
มา แอบมองเธออยู่นะพี่ใหญ่ว่า มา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 
โอ้ย
เยอะเท่าเยอะ มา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 
เดินไปเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
มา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 เบนมาเยอะเท่าเยอะ
เดินไปเฮ้ย เฮ้ย
มามาโอ้ โอ้ยเท่า
เฮ้ยไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตามเก็บมาเก็บมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูว่ามันจับจะไปไหนดูว่ามันดู ดูในห้อได้กูหวดมันเต็ด เฮ้ยบ้าเลย ละละละไม่เนี่ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ สิเฮ็ดได้บ่คุณเอ้ยบักต้อง
เฮ็ดเลยโอ้โหเนาะ
เฮ็ดเออ
ป้าเฮ็ดอยู่ไหน โอ้ย ยังเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดสมีแล้วก็ยานนี่
บ่ได้ย่านเด้อเสือกมันสิขาด
ขาดไปได้มันตึงอยู่แล้วก็อยู่เนาะ มันสิขาดไปได้
มาเท่ามา โอ้พี่ใหญ่ไม่สนใจกล้วยแล้วสนใจคอนออสแล้ว
ดึงขามันอยู่แล้วก็อยู่แล้ว
เอาเก็บมา
โอ้ย จัดมาอยู่จริง การที่พาจัดไม่อยู่ฮะ ว้า ว่าได้ไหมวัดเนี่ย เอ๊ะ ว้าวบิ๊กออนได้ไหม ว้าว้า รักแกคุณ เนาะ โยนกล้วยยืนยิ้มอยู่ไหน
นั่นจิเต็มอยู่นั่น
นั่นเลยบ่น่ะโยนเล่าไปซะเลย เต็มมาใส่ค่อยอีก
โอ้ยเอากล้วยมาหน่อยผุดเว้ย
รู้ว่าตั้งท่ารับไหมไม่
เก็บมาเก็บมา เอา
เย้ เก็บมาเก็บมาเดินไป
เก็บมาเก็บมา มามามา
โอ้ย ไม่ เตรียมรับถึงมือเรา อย่าเปรียบกูละ
มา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  ป่วยเขาซีวีหมดแล้ว มามามา มาเท่ามา
เฮ้ยเฮ้ยเก็บไป
มา
มาเก็บมาเก็บ มานี่ ดูเด้อจัดว่าไปลือได้เท่า เอา เอา
ไหนกล้วยเขาหมดแล้วหมู
จัดลือได้เท่ามา มามามา มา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 เก็บมาเก็บเก็บไป เก็บไปเก็บไปเก็บ
กล้วยเอามาน้อยเกินกล้วยนั่น เรียกไม่มาเลยตาขึงอย่างเดียวพี่ใหญ่ มาดูกันว่าภารกิจมันจะเสร็จไหมวันนี้นี่ ควานนี่ก็อยากให้ช้างได้นอนช้างนี่ก็แบบ อย่ามาอยู่ใกล้
เอาเก็บไป
ดู
ไปทางนั้น ถือเชือกมามามา มา มา เออมา เออ เออว่าดึกไหมนะ
คิดอีกแล้วคิดวิธีแล้ว อีคิวสั่ง
ว่าเกี่ยวภูเขา เอา
มาเท่ามา
จับเกี่ยวสุละ
เอ้สิมา
ไม่
ไม่ได้สนใจข่อยเด้อเดี๋ยวนี้ สนใจควานโอ๊ตเด้อนี่พี่ใหญ่นี่
โอ้ยโอ้ยเชือกเงาเลยนะชีวิตเชือกหน่อยนะ มาเนี่ย มา มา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  มามาอีกมา มามา เออมามา มา มาตั้งมามาเออมาตั้งมามา เออมา โอ้โห เออ โอ้โห โอ้ โอ้โห
หลอกให้สนใจควานโอ๊ตก่อน เล็กหน่อยควานโอ๊ตก็หายตัวไปอีกทีนี้
โอ้ เก็บเก็บ เก็บ
ไปอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาตามดูกันที่ EP 2นะคะแม่แม่ FC ว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหม จะได้ไถที่หลับที่นอนให้พี่ใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันที่ EP 2นะคะ ใจเย็นๆเด้อพี่ใหญ่นี่ ไม่อยากได้หมอนบ่พี่ใหญ่นี่ ฮะ ไม่อยากได้หมอนหรืออย่างไรกัน หายแล้ว เขาต้องมีวิธีของเขานะคะควานโอ๊ต ทางนู้นนู่น ได้กลิ่น ได้กลิ่น เดี๋ยวมา มา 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 <laughs> เวนมา โยเท่าโย มา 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 โอ้ย ร่างเขานี่ก็เอินง่ายคัก ไปทาง อ่ะ เดี๋ยวติดตามกันใน EP 2นะคะ แม่แม่ FC ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ เดี๋ยวติดตามกันที่ EP 2นะคะ สวัสดีค่ะ